ถ้าจะไปออกแดดก็หมอก็แนะนำให้ปกป้องแสงแดดเพราะว่า แสงแดดเนี่ยมีโทษกับผิวพรรณแม้ว่าจะช่วยเราสร้างวิตามิน D3 นะคะแต่ว่ามันก็มีผลที่ตามมาคือผิวจะเหี่ยวเร็ว อุดตันง่ายสิวเกิดขึ้นเร็วแล้วก็ที่เรากลัวที่สุดในคนเอเชียก็คือฝ้าค่ะเพราะว่าแสงแดดกระตุ้นการสร้างเม็ดสีเมื่อเม็ดสีสร้างถ้ามากเกินแล้วก็ไม่สมดุลมันไม่ได้ แทนไปทั่วเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นตำแหน่งที่ชอบเกิดก็เช่นที่โหนกแก้มเงี้ยบางคนก็ไหลหนวดทั้งๆที่ไม่มีหนวดทำไมมีไหลหนวดก็จะรู้สึกว่าขาดความมั่นใจนั้นการรักษาเนี่ยยากนะคะบอกตรงๆเลยทางการแพทย์ผิวหนังปัจจุบันยังไม่พบวิธีที่ได้ผล 100% ในการรักษารอยดำ เพราะฉะนั้นการป้องกันสำคัญที่สุดส่วนการรักษาเนี่ยปัจจุบันนี้ก็มีการใช้เลเซอร์ดีที่สุดก็จะเป็นเลเซอร์ค่ะก็จะเป็นชนิด pico laser เป็น pico ก็คือทำให้เม็ดสีของเราแตกละเอียด เล็กกว่านาโน pico คือ1ในพันของนาโน คือยิงไปนี่ผิวบนจะไม่เป็นอะไรเลยนะคะดูปกติเลยแต่ว่าข้างในเม็ดสีแตกและอีกอาทิตย์หนึ่งถัดไปเราจะพบว่าสีผิวเราที่คล้ำๆเนี่ยจางลงเพราะว่าเม็ดเลือดขาวจะเริ่มเข้ามากินเม็ดสีที่แตก กินไปเลยแล้วก็จะดูดีขึ้นแต่ว่าถ้าบางอันที่เป็นฝ้าลึกมากๆจะต้องทำหลายครั้งแล้วบางชนิดก็ไม่ตอบสนองถ้าพวกไม่ตอบสนองบางคนก็พบว่าการมาใช้สารพวก biostimulator หรือว่าพวกสารสกัดจาก มันเป็นสารสกัดจาก DNA ซึ่งได้มาจากสเปิร์มหรือว่าอัณฑะของปลาเนี่ยค่ะมันสามารถกระตุ้นให้ผิวเนี่ยดูใสนวลขึ้นแล้วก็ฝ้ากระจางลงได้ก็ปัจจุบันก็เอามาผสมผสานค่ะอาจจะทำ pico laser ก่อนเพราะเป็นอันที่ชัดเจนถ้าดื้ออันนี้เราก็จะมาใช้ฉีดสารแต่สารพวกนี้มันต้องฉีดทุกอาทิตย์จนกว่าจะจางหายไปจนหมดต้องใช้เวลาถ้า pico ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมันไม่เจ็บแล้วก็เห็นผล คือทำทันทีจะเห็นว่ากระจ่างกว่าข้างที่ยังไม่ทำแต่รอยกว่าจะเห็นเนี่ยหลังอาทิตย์หนึ่งผ่านไปค่ะเพราะฉะนั้นกันย่อมดีกว่าแก้นะคะก็เลือกผลิตภัณฑ์กันแดดซึ่งมี SPF เนี่ยสูงกว่า 15 แล้วก็ PA ก็ปกป้อง UVA SPF นี่ปกป้อง UVB นะคะก็ PA ก็เลือกบวกบวกบวกไปเลยค่ะยิ่งบวกสูงเนี่ยก็จะยิ่งปกป้อง UVA ได้ซึ่งทั้ง A และ B เนี่ยมีผลต่อผิวเราให้แบบแก่เร็วมีริ้วรอยเร็วแล้วก็มีผลต่อพิกเมนต์ด้วยเรื่องสีผิวด้วยค่ะพวกคนที่ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็มีแสง blue light ออกมาซึ่งแสงเนี่ยก็มีผลกับผิวก็ถ้าเราต้องทำอยู่หน้าไฟหน้าหลอดเนี่ยพวกนี้ก็ควรทาด้วยเพื่อป้องกันสมัยก่อนเรากลัวก็คือครีมที่เขาใส่สารประหลอดแล้วมันขาวมากเลยแต่มันเป็นสารประหลอดกัดไปช่วงแรกจะขาวไวมากหลังจากนั้นสารประหลอดตกค้างกลายเป็นดำประหลอดซึ่งดำประหลอดเนี่ย เลเซอร์ยิงก็ไม่ออกค่ะต้องไปทำ chelation ให้ IV ล้างสารประหลอดออกจากร่างกายซึ่งใช้เวลามากและสารประหลอดไม่ได้มีผลแค่ตรงที่เราทามันถ้ามันดูดซึมไป มันก็ไปทั่วร่างกายทำให้ความจำเสื่อมทำให้ เป็นมันไปเกาะที่ไหนก็มีผลเช่นไปเกาะที่เส้นเลือดก็เป็นความดันโลหิตสูงไปเกาะที่ตับอ่อนก็ทำให้เราเป็นเบาหวานหลายๆคนทำคีเลชั่นคือล้างโลหะหนักออก เบาหวานหายก็มี โรคความดันโลหิตสูงหายก็มีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ทาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีผลถ้าเผื่อทานานๆทาเยอะๆแล้วมันดูดซึมได้เนี่ยแล้วปัจจุบันมีนาโนเทคโนโลยีทำให้มันดูดซึมไวเนี่ยก็จะมีผลเสียได้ถ้าใช้ของไม่ดีถ้าเราใช้ของดีมันก็มีผลดีค่ะ